เฮ้ยมีคนนอน
อยู่ใส่
ก็ผมใช่ป่าวะ
ใช่เหรอกูยังไม่ได้ยินเลยเฮ้ยจริงจริงจริงแบ็ค
ไม่ใช่ นี่ไงนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขี่ยเข้าบ้านดิเย็ดแม่
สองตัวหรือตัวเดียว
ปุ่มร้อยเก้าเก้าน้องไม่นะ
ล้มแล้ว
น้องน้องต้องมีชีวิตอยู่น้องตื่นขึ้นมาปั๊มหัวใจอยู่น้องปั๊มหัวใจ
ปั๊ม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 อ้าแบ็คแบ็คเพื่อนมันไอ้สัตว์ปั๊มหัวใจเหี้ยเลย
มาปั๊มหัวใจต่อปั๊มหัวใจต่อปั๊มหัวใจต่อน้อง
ปั๊ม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 
น้องตายซะ
เพื่อนมันเอ้ยมันย่อมันย่อมันย่อแบ็คมันย่อมันย่อมันย่อ
กูไม่ยอกกับพวกมึง
ไม่ย่อครับไม่ย่อไม่ย่อ เขารู้จักเราเหรอวะเขาเห็นชื่อเออเขารู้จักเขารู้จัก
มันยิงมันล้มไงพี่เหลืออยู่คนเดียวอ่ะใครใครใครไม่ย่อล่ะ
แผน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 อีงูพิษ
เสียงไงดูพิษไง
แผนงูพิษ
ดิถ้าไม่รู้ถ้าไม่รู้จักมาดูเราแล้วเนี่ยใช่ปะล่ะ
มันดูอยู่ <laughs> มันดูกูอยู่เนี่ยหนึ่งคน
อ่ะดูพี่เหรอ
มันจะกระพริบไปพริบมาตามเหี้ยอะไรเนี่ย
เออมันเหงาเลยวะนะ
มึงไปยืนแอคมึงยืนแอคดิยืนแอคโชว์มันดิ
มันรู้ มันรู้เราจริงปะเนี่ยอ่าเจนแอคเจนแอค
รู้จักเราแหละรู้จักเราแหละมันกระพริบไปพริบมามันจะต่อยแม่งตาแตกเลยมันไอสัตว์ฮะ พริบเพื่อ เหมือนมันรู้อ่ะเหมือนมันพยายามแบบเรียกร้องความสนใจอะแบ็คไอดวงตานั่นมันโดนฆ่าไว้เรียกร้องความสนใจดิมึงอ่ะแค่ดวงตาแค่มึงก็มึงก็มึงก็เอาอ่ะนะแค่นั้นนะกระพริบปุ๊บปุ๊บปุ๊บสลับกันไปดูไอ้แบ็คสลับมาดูกูเนี่ยนะ
เพื่ออะไร เออ ใช่เขาอยากดูสองคนไงให้ เอฟ ซี สองคนอยากดูสองคนแบบไม่อยากไม่อยากให้เลือนล้ำไงแบบว่าอยากอยากให้เท่าเทียมกันอะไรเงี้ย
เออแบบ กลัวกลัวน้อยใจกลัวน้อยใจก็เลยดูไปพร้อมๆกันสลับกันไปสลับมาอ้าคนอ่ะ
ไว้ใจ เออ เออเออเอ้ย
เจ็บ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 
เหี้ยเสียงเสียงเสียงสองอ่ะ
พี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องสายสวยใกล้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 
ไอ้โคโน่แม่กันนะพวกมาถึงแล้วอ่ะ
ใกล้ มึงรู้เฮ้ยมึงอย่ากระพริบไปมานี่กูรำคาญว่ะไอ้สัสตบกูตาแตกเลย
โอ้โหดักตาดิสามสองสามสองสาม
มึงอะไรของมึงเนี่ยมึงไปเล่นเกมไปมึงไปเล่นเกมมาดูอะไรกูเนี่ย
เออไม่ได้เกมไม่พูดดูอะไรเนี่ยโอ
โอ้โห
้ย
ให้กำลังใจมาหน่อยดิแบ็คให้กำลังใจมาหน่อยดิดูไป
พี่เต้นดิ
ดูไปมึงดูไป ไอ้ไก่ดูไป
เออ
ดูไว้
เฮ้ยก็หายพิมพ์แล้วพี่
เฮ้ย
อ่ะพิมพ์
<laughs> กระพริบ
เอ้ ยแม่งเอ้ย
มึงไปเล่นเกมไปมึงมาดูอะไรกูเนี่ยกูรำคาญไอ้สัตว์
เออ ดูได้เนี่ย โอ้ย
โอ้โห อ้าวแล้วแต่มึงนะแล้วแต่มึงนะแล้วแต่นะ เฮียกระพริบปุ๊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 บเฮีย
เอาเอาหายแล้ว
มึง อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยมันดูมันดูแค่พี่มันดูแค่พี่
เฮ้ยของผมก็
เฮ้ยเฮ้ย มันมันอาจจะมันอาจจะเหนื่อยแล้วก็ได้เฮ้ยเหนื่อยดีเหนื่อยดีไอ้ไก่
ของผมมีหนึ่งคน อ่าเหนื่อยเหนื่อยดีว่า
เหนื่อยดีเหนื่อยดีไอ้เหี้ยเหนื่อยไอ้เหี้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว
เหนื่อยแล้วว้ายของผมหนึ่งคนแล้วพี่
ไก่ไก่ไก่ครับเต้นไก่ครับเต้นไก่ทั้งนั้นเต้นไก่ครับอ่ะ
อ่าอ่าฮะเฮ้ยอะไรของมึงวะ
มันหายเหนื่อยแล้ว
เอ้ยเหี้ยพักกินน้ำ
ไอ้เหี้ย
เอ้ย กินเลยกินเลยกู
รีบไปไหนเนี่ยรีบไปไหนเนี่ย ว่าใครโทรมาว้าย
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยมีคนพี่มีค้นมา
ยโอ้ยคนมา
มา
แบ็คช่วยด้วยอ้า ระเบิดมันมาแน่น่ะโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้
ไม่
ยพี่ตัง พี่ตัง
ไม
โอ้โหเพื่อ
่พี่ชายหน
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบแป๊บนึง
ู
เฮ้ย
จ้า
เขาไม่รับก็อย่าโทรสิโอ้ยแบกจะขาดไปอ้ายอ้ายเฮ้ย
เอา
โอ้ย
ไอ้พี่จ้า ยุบได้เลยว่ะ
พี่ปั๊มยาอยู่โอ้ยอย่าโทรดิเฮ้ย โอ้ยคนมันบวกอยู่ กูตายกูตาย ปฏิเสธไอ้สัตว์เฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย ตอนนี้เนี่ยนะ
เอ้ยแสบหูไปข้าง
กูหัวร้อนแล้ว เออเฮ้ย
แต่แต่
โอ้ย
เออ
อีกแล้วอะไรโอ้ยด่วนขนาดนั้นเหรอฮัลโหลอะไร
เออ
ว่าไงอ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำคนมันตายอ่ะมันตายแล้วเด
เดี๋ยวมาไปนึงนะพี่
เพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไรอ่ะ ผมตายเลยนะคุณโทรมาจังหวัดแรกอะคงบวกอยู่เลยนะอ้าว แล้วก็วางโอ้ย กูจะด่าจริงๆเลย โมโหอ่ะกูโมโหพี่ตังมากตอนนี้กูโมโหมากเลยตอนนี้ดูอยู่เลยสิคุณตังคุณอะดูอยู่ผมว่าจริงผมว่าคุณเนี่ยทำมันแอคเลยหาจังหวะดูสิจังหวะบวกกันสินะก็ได้ก็ได้อยู่เขาโทรมาเขาบอกว่าเอ่ออะไรผมก็ถามว่าอะไรไม่มีอะไรก็อยากได้ยินเสียงก่อนตัดคลิปคืออะไรโอ้โหคุณละงงผมโทษทีนะครับมันยุ่งเหยิงนิดนึงนะได้ได้คุณทำอย่างนี้ผมนะเดี๋ยวรอวันที่ผมจะเอาคืนแค้นผมจะเก็บความแค้นไว้คุณเตรียมเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครวะ
ฟังสายนี้ก่อน
โอ้ หน่อยเฮ็ดจังอะเปิดดูเลยมาก็จิจะเปิดทำให้ดูด้วยครับ
เปิดท้ายมานะกูจะโชว์ต่อสาธารณะเลย
ไม่นี่ไงก็จิในเกมเปิดในชีวิตจริงทำเพื่ออะไรอะ
<laughs> ดังไงโอ้
โอ้โหดังอย่างนั้นไม่ดังดีกว่าว่ะผมยอมไม่ดังดีกว่าว่ะ
<laughs> ดังในกลุ่มเกย์
พี่อยากเคยนะพี่เพราะเคยเอาเบอร์ผมไว้ในกลุ่มเกย์ตอนนั้นผมไปกวนตีนเขาแล้วเขาเอาเบอร์ผมไปลงเลยแล้วผมบอกเอาออก <chuckles> แม่งแล้วแล้วตอนแรกผมนึกว่าแม่งปลอมพี่เหี้ยแม่งพี่ย่าแม่งเอาเว็บมาให้เลยโอ้โหแม่งเว็บนี้เลยอะ
มีคนโทรมาเหรอหรืออะไร
เกย์เลยไม่ไม่ไม่ตอนนั้นตอนนั้นไม่ใช่เขาเขาลงไปปุ๊บพี่เขาลงแป๊บเดียวพี่ไม่กี่นาทีพี่
มีคนโทรมาปะ อ๋อแล้วแล้วมึงเห็นก่อน
อ่าได้เห็นก่อน
มึงอยู่ในกลุ่มเกย์ดิถ้ามึงเห็นยังไง
ไม่ใช่เห็นก่อนดิแล้วเขาเขาไม่ไม่เขาเขาบอกเขาบอก <chuckles> เขาบอกเขาบอกว่านี่เอาเอาไปลงแล้วแล้วแล้วพี่ปะรู้ป่ะว่าลบโพสต์ต้องใช้ห้าสิบบาทในการลบโพสต์
มึงก็อยู่ในกลุ่มเกย์ แล้วเขามาเอาจากมึงเพื่อลบโพสต์
เฮ้ยเอาเอาเบอร์ไปตังไปไว้ในกลุ่มเกย์
จะดี
<chuckles> ไม่ดี
เกย์โทรมาทั้งวันเลยนะไอสัตว์
<chuckles>
เอาแบบรูปรูปที่เขาถอดเสื้อเนาะไปแล้วก็ผมหาตังค์เติมเกมครับอะไรเงี้ย โคตรเหี้ยเลยสัตว์
<laughs> ไปขอกลุ่มเฮ้ยต้องต้องต้องขอกับพี่ย่าไอ้พี่จริง
หาตังค์เติมเกมครับแต่ละ โคตรเหี้ยเลยสัตว์
เออเลยเออ <chuckles>
เหี้ยจัดเลยอ่ะสวัสดีครับวันนั้นผมเห็นพี่แบ๊กไปซื้อที่ตรวจครรภ์เฮ้ยไอ้แบ๊ก
ฮะ
น้องก็เห็นว่ามึงแก้ข่าวว่าไงบ้างอะ
ผมผม ผมไปตรวจมาแล้วพี่ผมท้องว่ะ
ไอ้เหี้ยแบ๊กท้องไอ้สัตว์
ผมท้องว่ะพี่ โอ้โหเมียยังบอกว่าโง่
ทำไมพี่วินหล่อจังแน่นอนนั่นนะครับคือเกิดมาก็หล่อเลยครับเกิดมาปุ๊บผมคลอดมาร้องอู้อู้แม่คนอื่นเขาร้องอู้แม่แม่ใช่ปะผมร้องอู้แม่อู้แม่อะไรเงี้ย ขนาดเสียงยังเอาเรื่องอะตอนนั้นอะ